ตัวมาเป็นสุมายา
เป็นเอตโลโหร้องอยู่ข้างหน้าน่ะ
ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
หรือเขาว่าแห่กฐินกันหรือเปล่า
โจจ้าโจจ้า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  เอาเฮ้ย
เก่งด้วย
มาหัวค่ำเขาก็รำกันไปแล้วมาลำอะไรอีกอ่ะ
อีกงานนึงมั้งอาจจะมีงานซ้อน
อ๋อเหรอ
มาคนเดียวก็ได้
กัน
ตายแล้ว ปลอมตัวเป็นสุมายา เดินทางมาถึงเมืองพม่าเหนือแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาองค์บาสลองมาก่อนเลย ดูสิเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าองค์บาสลองนั้นองค์ไหนกันนะ
เอ้ยไปไหน
ขอเดชะฝ่าพระบาท ได้ยินเสียงอะไรมาไม่รู้หน้า
ก็ใช่
เดี๋ยวผมฉันออกไปต้อนรับเองพี่ค่ะ
ออกไปดูสิ
เอ้ยมึงออกไปดูอ่ะมึงวานถามให้กูหน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
แต่คนนั้นเขาเก้าอี้เท่าไหร่
เขาแขก VIP
โอ้ VIP
VIP
นั่งข้างบนเลย
นั่งข้างบนเลย
สวัสดีฝั่งนี้นะคะ
เดี๋ยวกูออกไปต้อนรับเอง
เก้าอี้ปีน
ตายแล้ว
เฮ้ยมึงได้งูบองหลาเป็นรางวัลนั่นเหรอ
งูที่ไหนพวงมาลัยกู
นึกว่างูบองหลา
อ้าวสวัสดีครับ นี่ตัวกูขนาดนี้เขายังมองกูไม่เห็นอีกเลยเนี่ย
เขานึกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
ฉันขอแนะนำตัวให้รู้จัก
ครับ
ในนามพระคู่มั่นสุมายาแห่งปัญจรานคร
ผู้ตายแล้ว นี่พระคู่มั่นของพระองค์ท่านบาสลอง
ถูกต้องแล้วจ้ะ
เอ้ยแต่หม่อมฉันนึกสงสัยพี่ค่ะปกติผู้ชายเนี่ยเขาต้องยกขันหมากไปสู่ขอผู้หญิงไม่ใช่หรอพี่ค่ะ
พูดอีกก็ถูกอีกแต่สมัยนี้เขาไม่ซีเรียสกันแล้วจ้ะ ไม่จำเป็นว่าผู้ชายจะต้องยกขันหมากไปขอผู้หญิงฝ่ายเดียว
แต่มันแปลกนะผู้หญิงมาหาผู้ชาย
ผู้หญิงก็ยกมาเองได้เพราะว่า มดลูกเป็นของฉันที่มีสิทธิ์เลือก จบไหม
นี่แหละอนาคตของชาติ
จ้ะ
โอเคครับผมจะเชิญด้านในนะ
เดี๋ยวก่อนแต่ว่าหญิงน่ะมั่นหมายกันไว้ตั้งแต่ยังเล็กๆเลยยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาองค์บาสลององค์บาสลององค์ไหนหรือจ้ะ
ครับ องค์ไหนเหรอพะยะค่ะ
จ้ะ
ก็ชุดสีแดงอะเราเข้าไปหาดู
องค์สีแดงนะ
สีแดง
ขอบใจมากจ้ะ
เราเข้าไปหาดูพะยะค่ะ
องค์สีแดง น่าจะเป็น ฮะ นี่นะเรือทางเอ่ยบาสลอง โอ้ยคนน้องยาจะมาทวงนางไม่ว่าเธอ
นี่
บาสลอง
ไม่ใช่
ใช่เหรอจ๊ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อุ้ย ทางนี้แน่เลย องค์นี้ บาสลอง
เฮ้ย
คงน้องยาจะมาทวง ที่ว่าเธอ เอ่ย บาสลอ
ฉันไม่ใช่บาสลองเอิงเอยอย่ามองซ้ำฉันนี่ชื่อทนายตั้ม
แม่
อเนกลาภ
อ๋อแล้วไป
ดีนะตระกูลมาพอดี
ไม่ใช่เหรอ
โน่นมาทะลองนั่งอาอยู่โน่น
องค์ไหนนะ
นี่
เอา นิดเดียวบาสลอง
นิดเดียว
ของน้องยาจากมาทวงงานวิวาเธอ เอ่ยบาสลอง
อย่าไปยุ่งเดี๋ยวมันขี้ใส่นะ
องค์นี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่บาสลองไหน
ไปพาใครเข้ามา
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บอกแดงแดง
รอดูเอาให้ค่ะ
ใช่เองเล็กมาสลอง ของน้องยาจากประทวงงานวิวาเธอ
เดี๋ยวพี่
เอ่ย บาสลอง
เขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่
สีแดงแดง
แดงบน
แดงแดง
เอ้าใช่แล้วบาสลอง อะไร ของน้องยาจากประทวงงานวิวาเธอ เอ่ยบาสลอง องค์นี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
บาสลอง บาสลอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราไม่ใช่
องค์นี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
องค์นี้ก็ไม่ใช่ องค์นู้นก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
เหนื่อย
เออ
แดงไหนก็ไม่ใช่
นู่น
เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้วเหนื่อยด้วยเดินทางมาก็ไกล จ่อยเอ้ย
มีตำรวจจ่อยเข้าแล้ว
ใช่ไหม
จอย
ไอ้หนู
ใช่ครับจอย
อ๋อจ่อย ไปตาม มันลองให้หน่อย
ตามใครนะ
ไอ้ลอง
โอ้โห ไอ้ลองเลยเหรอ
ไปตามให้เจ๊หน่อยเจ๊เหนื่อยมาก
ให้จอยไปตาม
ไปตามลองให้เจ๊หน่อย
ได้ครับเดี๋ยวไปตามให้
โอ้ยเหนื่อย
คือเดี๋ยว
ตามไอ้ลอง
รู้แล้วนะ
จะไปไหน
ไปตามบาสลองสิวะ
แต่เราเนี่ยบาสลอง
เขาเรียกเราว่าไอ้จ่อยนะ
ไอ้จ่อยนะชื่อเล่นเรา
เรียกตามไอ้คนเนี้ย
ไปบอกเขาเนี่ย
เจ๊รู้แล้วให้ไปตาม
จะบอกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวครับเจ๊
ทำไม
ไปตามใครนะครับ
เจ๊วานแค่นี้ไม่ได้เลย ไอ้ลองอะไอ้ลองกองลองแกงอะไรเนี่ย
ไอ้ลองอีกแล้ว
เดี๋ยวเจ๊ให้20ไปตามให้
ได้ครับเจ๊เดี๋ยวไปตาม
ให้เจ๊หน่อย
ไอ้ลอง
จะไปไหน
ไปตามไอ้ลองสิวะ
พระองค์เนี่ยองค์บาสลองก็บอกเขาไปที่พระเจ้าค่ะ
คนนี้นี่ยังไงยังไงอยู่เนี่ย
น่ากลัวเหมือนกันมาบาด
แดงนี้ก็ไม่ใช่
เจ๊ครับให้ไปตามใครนะ
อ้าวพูดไม่รู้เรื่องก็ให้ไปตามบาตะลองมาทีเดียวก็ตบเลย
ให้ไปตามบาสลอง
ใช่
ก็นี่แหละกษัตริย์บาสลองละ
เอาไว้อยู่แล้วเชียว มีสง่าราศีมากเลยเพคะ
จอย
ฮะ
จอยไหม
ไม่จ่อยเลย เหมือนแบบเหมือนนักเดทเลยอ่ะ
ทำไมไม่มองกับเสื้อลายสก๊อตเป็นบาสลองบ้าง นั่งเด่นอยู่คนเดียว
เขาไม่ได้ใส่
คนดู
ไม่ได้ใส่แดง
บาสลองคือเรา
หม่อมฉันสุมายาถวายบังคมด้วยเพคะ
สุมายา
หม่อมฉัน
เขาเป็นใครเนี่ย
มองผิดไปดูสิ
พระคู่มั่นเหรอ
หม่อมฉันไม่มีตาหามีขี้ตาไม่
มีแววไหม
ต้องขออภัยด้วยนะเพคะ
ไม่เป็นไร
ถ้าหากว่าทำกิริยามารยาทไม่ถูกต้องหม่อมฉันจะขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรสุมายา
ถ้าหม่อมฉันไม่รู้จริงๆว่าพระองค์นั้นคือองค์บาสลองนะเพคะ ถ้าหากว่าหม่อมฉันทำอะไรผิดพลาดโอ้เย่โอ้เนอะหม่อมฉัน
แล้ว โอ๊ย
ทำยังไงไปฝรั่งเศสได้
ขออภัยเพคะ
ถ้าไม่ใช่ผัวเมียกันเล่นกันนี้ไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ย
ขออภัยด้วย
ชื่ออะไรนะ
หม่อมฉันพระกุมารสุมายา
สุมายา
เพคะ
เอ๊ะ เจ้ายกกองขันหมากมาทั้งที่มันยังไม่ถึงกำหนดแต่งงานมันหมายความว่ายังไง
หม่อมฉันรอไม่ไหวแล้วเพคะ มั่นหมายกันไว้ตั้งแต่เล็กๆแล้ว จนตอนนี้หม่อมฉันก็เป็นสาวเต็มตัว พระองค์ท่านยังไม่ยกขันหมากไปเลยหม่อมฉันจึงตัดสินใจ ยกขันหมากมาเองเลยเพคะหม่อมฉันดูฤกษ์ยามไว้แล้ววันนี้ได้ฤกษ์ส่งตัวเข้าหอแล้วเพคะ
ไม่ได้
หม่อมฉันเตรียมผ้าพับเป็ดมาด้วย
แน่
หรือพระองค์จะเอาแบบม้วนเสือไหมเพคะ
ดูจากพระนางเนี่ยพับเป็ดกลัวจะลุกไม่ขึ้นมีท่าหมูเด้งไหม
เลย ทำยังไงล่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะเดี๋ยวไปถามเมียกูก่อน
เอาละ วันนี้มันยังไม่ถึงกำหนดแต่งงาน
ปรึกษาเมียตลอด
มันก็แต่งไม่ได้แต่ว่าเจ้ามาถึงนี่แล้ว ก็ไม่ต้องกลับไปทางไหนทั้งนั้นแหละก็อยู่ซะที่นี่แต่ว่าถ้าจะอยู่ในแผ่นดินของเรา
เพคะ
ต้องรู้จักบุคคลสำคัญซะก่อน
ได้เลยเพคะ
ขวามือน้องชายของเรา ให้นามว่าตะกองดาว
โอ้ พระอนุชาเลยเพคะ
ถูกต้องแล้ว
ถวายบังคมพระพี่นางด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดจ้ะพระน้อง
โอ้ยถึงเนื้อถึงตัว
สนิทสนมเหลือเกิน
อะไรคะ
ไม่มีอะไรเขาคุยกับพวกเขา นี่ขนาดไม่มีไม้นะเนี่ยเสียงดังกว่าลิเก
ตกใจ พระน้องท่านตะกองดาวยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
พระเจ้าค่ะ
มีอะไรปรึกษาพี่ได้เลยนะ
เอาก็บอกที่ยังไม่มีเมีย
เอายังไม่มีเมีย
ยังโสดอยู่
อยากมีเมียเมื่อไหร่จ๊ะ
ก็ถ้าพร้อมพระเจ้าค่ะ
อ๋อจ้ะ บอกนะบอกนะ
ขอได้ครับผมฉันคิดว่าเราหยุดเล่นลิเกให้แม่แมวคุยก่อนไหม กลัวเขาจะดูลิเกไม่รู้เรื่องเลยสิ
เขายังไม่ได้ยินมึงเลย
เราไม่ต้องเลยกินเราดูแม่เขาคุยกันดีกว่า ท่าทางจะออกรสชาติดี
เอาละ โน่นอีกหนึ่งท่านบุคคลสำคัญในแผ่นดิน กินถึงสองตำแหน่งในแผ่นดิน ตำแหน่งที่หนึ่งยอดขุนพลเอก
โอ้
ตำแหน่งที่สองจิตรกรเอกในแผ่นดินให้นามว่าอังสุมา
อังสุมา
วางประตูพะยะค่ะ
ขอพระราชานุญาตไปสนทนากับพระอังสุมาจะได้หรือไม่เพคะ
อ้าวเจ้ารู้จักผู้ชอบพวกศิลปะด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพคะสนใจ
ตามสบาย
ขอพระทัยเพคะ
เดินทุกคน
ที่ก็ไม่แคบนะ
ขอโทษค่ะพระนาง
มันหนัก
พระเจ้าค่ะ
ลักษณะนี้เหมือนจะหนักตูด
ชุด
ยอดขุนพลละจ้า
พะยะค่ะ
นามอังสุมาใช่หรือไม่
กระหม่อมฉันอังสุมาพะยะค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นจิตรกรเอกด้วย
ใช่พะยะค่ะ
ตอนหญิงอยู่ปัญจรานคร งานศิลปะหญิงชอบมากเลย
จริงเหรอพะยะค่ะ
ไม่ทราบว่า พระจิตรกรเอกนั้นถนัดวาดภาพแบบไหนจ๊ะ
กระหม่อมฉันถนัด วาดภาพเหมือนนะพะยะค่ะ
โอ้วาดภาพเหมือนหญิงชอบมากเลยมีแบบหรือยังจ๊ะ
เออ ก็ ส่วนมากกระหม่อมฉันก็จะวาดเป็นพวกภาพวิวทิวทัศน์นะพะยะค่ะ
นี่ถ้าสนใจภาพเหมือนแบบว่าสเก็ตภาพหญิงได้ไหม
สเก็ตภาพ
หญิงสมัครเป็นแบบเลยได้ไหมจ๊ะ
โอ้
เออก็ได้นะพะยะค่ะ
เคยดูไหมแบบว่า
แล้ว
ไททานิกแจ็คกับโรสเห็นไหมที่โรสทำท่านี้นะแล้วก็อย่างเงี้ย ทำท่านี้นะนี่เดี๋ยวหญิงจะทำท่านี้เลยแต่ว่าหญิงไม่ทำธรรมดานะคือว่าหญิงเนี่ยแก้ผ้านะ
แล้ว
แบบนี้
เออ
แต่ว่าจิตรกรเอกต้องแก้ผ้าวาดด้วย ดีไหม
อังสุมางั้นกูรับอาสาเป็นผู้ช่วยผสมสีคน
เลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก
กูไปได้
ผมฉันไม่ถนัดวาด
ถนัดอะไรจ๊ะ
ถนัดอัดภาพ
แต่แล้ว เดี๋ยวไว้สนใจจะทักไปนะจ๊ะ
สมัคร
องค์หญิงหม่อมฉันคิดว่าถ้าเกิดวาดภาพเนี่ยมันจะใช้เวลานานหม่อมฉันคิดว่าใช้ปริ้นภาพเลยดีกว่า
ไม่สนใจจริงเหรอ
กระหม่อมฉันคงไม่สะดวกพะยะค่ะเอาไว้
ถ้าสนใจบอกนะ
เอาละเอาละ
แน่ ทำไมตูดคนนี้เกะกะจังวะ
พระพี่นางก็เดินตรงนี้ก็ได้พระเจ้าค่ะ
นั่งขวาง เครียดมากเลย
ขออภัยจ้ะพระน้อง น่ารักอ่ะ
องค์หญิงน่าจะเครียดเยอะแหละ
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นไหมเนี่ยนั่งแน่นอกแน่นใจอยู่
เขานี่กล้าม
ซิกแพคซิกแพค
เอาละ
เพคะ
เดี๋ยวเจ้าอะเดินทางมาเหนื่อยๆก็ไปพักซะก่อนเดี๋ยวจะให้ทหารน่ะ
แล้วฉันพาไปพระเจ้าค่ะหญิงเชิญลงมาข้างล่างเลย
ขอพระทัย
ไป
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวมีคนขับรถไปให้ไม่ต้องห่วง
เพคะ อ้าว VIP
มาคนเดียวใช่ไหมเล่า
คนเดียวจ้ะ
พอดีเลยรถกระหม่อมฉันนั่งได้คนเดียวพอดี
โอ้ดีมากเลยนี่
เป็นรถสปอร์ต
ว้าวสปอร์ต
องค์หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าคนเดียวเลย แต่ว่าไม่ต้องนั่งครับเมื่อยเดี๋ยวจะปวดหลังเป็นแผลกดทงกดทับอะไรเดี๋ยวหญิงนอนไปเลยสบาย
โอ้ Amazing มากเลย
คนขับไม่ไปกวนแน่นอน
จริงเหรอ
คนขับไม่ต้องมาคอยอยู่ข้างๆด้วย
แล้วเป็นยังไงจ๊ะ
เป็นพวงมาลัยอยู่ข้างหลัง
มีคนขับอยู่ข้างหลัง
และไม่ต้องกลัวตกนะ
ทำไมจ๊ะ
เพราะว่าเรามีพญานาคคู่ข้างๆ
อ๋อแบบของไทยๆนี่รถยี่ห้ออะไรนะ
จ้ะ รถยี่ห้อ สุด สุด
อ๋อโอเคได้จ้ะ
ไม่ใช่ภาษานี่นะ
อะไรจ๊ะ
แปลเป็นภาษาบ้านเราก็ขนศพ
ยี่ห้อใหม่แบบว่ารุ่นใหม่เพิ่งนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
รุ่นใหม่เลยพุ่งเข้าเลย
อ๋อโอเคได้
นี่แล้วก็เดี๋ยววันพักองค์หญิงนี่เดี๋ยวขึ้นสบายเลย องค์หญิงมาเหนื่อยๆนี่นึกอยากจะขึ้นทางนี้ก็ขึ้นได้ทางนี้ก็ขึ้นได้เพราะว่าเรามีบันไดขึ้น3ทางด้วยกัน
แบบสะดวกมากเลย
สะดวกเลยมาจากทางทิศไหนก็ขึ้นได้
อุ้ยดีมาก
ห้ององค์หญิงนี่อยู่ข้างหลังเลยประดับม่านอย่างสวย
ม่านสีอะไรจ๊ะ
สีแดงขีดทอง
อุ้ยสีนี้ดีมากสีแสดเลย
มีเทวดาคุ้มครอง
ว้าวปกปักรักษา
ใช่มีเทพนมคอยมองอยู่ด้วย
ว้าวจริงเหรอแบบอยากสวดมนต์ก็สวดได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ถ้าเกิดองค์หญิงถึงหน้าหนาวและองค์หญิงไม่ร้อนไม่หนาวแน่นอน
ทำไมจ๊ะ
เพราะว่าเรามีปล่องไฟด้วยล่ะ
แบบฝรั่งเลยบ้านฝรั่ง
แบบฝรั่งทรงยุโรปไปเลยพระเจ้าค่ะ
ว้าว จ้ะผมชอบมากเลย
เชิญองค์หญิงเสด็จเลย
เอ๊ะเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวไม่
ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวองค์หญิงรอสักครู่เดี๋ยวนิมนต์พระมาจุงสายสิญจน์ไปด้วย
อ๋อแบบว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ฮะ
คือบ้านใหม่
จ้ะแต่ว่าฟังดูแล้วเหมือนเมนเลยเนาะ
เมนของไทยอันนี้ของพม่า
จ้ะ
ขอเดชะเสด็จพี่ พระกุมารสุมายา ก็หม่อมสังเกตกิริยามารยาทแล้ว ก็หม่อมคิดว่ามันน่าแปลกนะพระเจ้าค่ะ
ดูแล้ว ไม่เหมาะสมเลยไม่สมกับเกิดในเชื้อกุสุมารชาติเลยนะพี่ยะค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าฝากทุกคนเป็นหูเป็นตาให้พี่ด้วย กองดาว
เจ้าค่ะ
พี่ฝากเรื่องสุมายาด้วยนะ ทุกคนเข้าพักได้ส่วนพวกเจ้าเดี๋ยวไปหาเรื่องตำหนักด้วย
เจ้าค่ะ
พี่ไปก่อนนะน้อง
เสด็จพระเจ้าค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
เสด็จพระเจ้าค่ะ
เอาสุมาเข้าพักเถิด
ขอเดชะฝ่าบาท และถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะก็หม่อมฉันเกรงว่าพระคู่มั่นจะกวาดทั้งหมดเมืองเลยดิ
ไอ้ไปไม่กลับ เป็นคำสั่งของเสด็จพี่บาสรอง
พระเจ้าค่ะ
ให้เราสองคนจับตาดูพระพี่นางสุมายาให้ดีถ้ามีอะไรที่ชอบมาพากลผิดปกติขึ้นกราบทูลได้เลย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ไป จับตาดูให้ดี